สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 8 นาฬิกากับ 46 นาทีนะครับ ของวันที่ 12 มกราคมนะครับ 68 ตอนนี้ผมอยู่ที่ฐานยิงอิทธินะครับ หรือว่าพิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีค่าเข้าบำรุงคนละ 10 บาท นี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวพามาชมไปพร้อมๆ กัน ผมก็ไม่ได้มานานแล้ว ไม่ได้มานาน โอ้ หลายสิบปี เป็น 10 ปีขึ้น ค่าบำรุงสถานที่คนละ 10 บาท ก็เสียค่าเข้ามาคนละ 10 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นฮอแบบฮอ ท.1 นะครับ บ้านเราก็จะรู้จักกันในนามฮิวอี้นะครับ หรือ H1 นะครับ ฮอใช้งานทั่วไป นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของสงครามเวียดนามเลยก็ว่าได้ ถ้าตัวนี้นะครับ เริ่มนำมาใช้ในการลำเลียงนะครับ ทหารม้าลำเลียงกำลังพลเข้าในส่วนหน้านะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอินทรีกลืนช้าง เนี่ยเห็นไหม ปืนใหญ่วิถีโค้ง 95 ขนาด 105 มม. นะครับ จากฐานยิงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสามารถยิงได้รอบตัวนะครับ ตามองศานะครับ หรือทิศทางที่ตั้งไว้ นี่เห็นไหมครับ 1,600 2,000 2,400 นอกนั้นก็ปรับคลิกยิงตามที่ร้องขอนะครับ โอ้ มีปืนใหญ่อยู่สามกระบอกนะตรงนี้ อีกอันหนึ่งคือพิรุณแสนห่า แล้วก็พญาตานีกับตรงโน้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์อำนวยการยิงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อ่านแผนที่นะครับ เป็นสถานที่ที่ผู้บังคับบัญชา โอ้ ตกใจหมด เจ้าหน้าที่คำนวณนะครับ เจ้าหน้าที่หลักฐาน ผลวิทยุมาละ บอกมันพอเขานะ <laughs> มันตกใจหมด นี่สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นรถเกรดนะครับ ที่ใช้ทำทางในยุคนั้นนะ ตอนนี้เขาก็จำลองมาให้ดูตรง เขาจะใช้ปีกไม้นะครับ ป้องกันการซุ่มโจมตี การถูกยิงนะครับ จากผู้ก่อการร้ายที่ลอบซุ่มโจมตีนะครับ ในกรณีที่รถไถรถเกรดพวกนี้เข้าไปในพื้นที่เพื่อทำถนนนะครับ หรือที่จะปิวว่า มันบ่กินข้าวนะกะแม่
กำไว้ก่อน
ต้องถ่ายเฉียงๆ อย่างนี้
พี่มา พี่มา พี่ กระจายได้ปิวไปหายาแต๋วแล้ว แล้ว กระจายไปดูกี่ยา
เออ ไปกะ ไปกะ
อ๋อ ยิงไหม ยิงไหม ไปยิงไหม
ไปยิงเลย
ยิงเลย กล้องมันอยู่พุ้น มันจะสีตาแล้ว จะยิงไหม
อันนี้เป็นปืน ปตอ นะครับ ต่อต้านอากาศยานนะครับ มันก็ต้องมีประจำฐานปืนใหญ่ไว้ เผื่อว่ามีอากาศยานมานะครับ ยุคนี้โลกก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ปัจจุบันก็เป็นสงครามโดรนนะ เท่าที่ท่านเห็นนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องลูกยิงระเบิดคอนะครับ ระยะยิงต่ำสุดนะครับ 1,980 เมตร ตรงนี้ก็เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ F5 นะครับ ซึ่งถูกยิงตกนะครับ ถูกโจมตีทางอากาศ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยิงตกบริเวณเขาปูนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ในยุทธการร่วมใจ 10 นะครับ และได้สาบสูญหายไป นี่น่าจะกู้ซากคืนมาได้นะครับ
ภูหินร่องกล้าเป็นที่มั่น หลังจากนั้นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ขยายเขตงานรุกเข้าพื้นที่เขาค้อ เพื่อเตรียมสถาปนาเขาค้อเป็นฐานที่มั่นในการรุกต่อไป เนื่องจากเขาค้อมีสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่ารกทึบสูงชัน
ตรงทางเข้าเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะครับ ย้อนแสงเปล่า เป็นประวัติความเป็นมาของฐานยิงสนับสนุนอิทธินะครับ ข้างหลังผมก็คืออนุสาวรีย์ผู้เสียสละเขาค้อนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมายังไง เดี๋ยวเข้าไปตามเข้าไปดูกันนะ ถ้าประวัติย่อๆ นะครับ สร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมพลเรือนตำรวจทหารที่ได้เสียสละเลือดเนื้อนะ ปกป้องชีวิตผืนแผ่นดินไทยนะครับ ก็นำชมคร่าวๆ นะครับ พอเป็นกระไสนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเจาะลึกไปเยอะกว่านี้ หลังจากเดินมาจากตรงอนุสาวรีย์ผู้เสียสละเขาค้อนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน เดินมาอีกประมาณ 300 เมตรนะครับ ตรงนี้เป็นฐานปฏิบัติการฐานกรุงเทพนะครับ สำหรับฐานกรุงเทพนะครับ ถ้าสรุปแล้วก็คือเป็นฐานที่ฝ่ายของเรานะครับ ขึ้นยึดได้เป็นฐานแรกนะครับ ทางด้านทิศเหนือของเขาค้อปางก่อนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม